ก็คือตัว floor นะครับ ตัวเล็ก F L O O R ส่วน default นะครับก็คือตัว R ครับ กดโอเคครับ ตัวนี้นะครับว่าใช้ตัว layer อะไรนะครับ ใช้ layer ศูนย์นะครับ แล้วก็ by layer นะครับ มุมซ้ายล่างครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วกดโอเคครับ จะเกิดหน้าต่างของ Block Attributes นะครับ กดโอเคครับ เราดับเบิลคลิกไป แล้วเราพิมพ์ สิบ กดโอเค เราก็จะได้ตัวของสัญลักษณ์ของ Block Attribute ตัวนี้นะครับ เราก็มาดูรูปตัวอย่างกันนะครับเพื่อนหมายเลขห้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างๆตัวสายชำระนะครับ เราก็เลือกรูปทางด้านขวามือนะครับ แล้วคลิกให้เกิดจุดกิฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ move พิมพ์ m space bar มาใกล้ๆกับตัวของสายชำระกด เอฟ สาม ออกนะครับ เพื่อที่จะไม่ยึดตำแหน่ง คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วเราดับเบิลคลิกครับ จะเกิดหน้าต่างของ Block Attribute ก็คือ Enhance Attribute Editor นะครับ ให้เราพิมพ์ ห้า ครับ แล้วกดโอเคครับ เนื่องจากตัวหนังสือนะครับของเขานะครับที่รูปตัวอย่างนะครับ เราไปดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเกิดหน้าต่างเหมือนกันนะครับ เราไปดูที่ property ครับ ตัวหนังสือนี้ก็จะเป็น by block นะครับ กดปิดนะครับ คลิกนี่นะครับเขาจะเป็น text และ by layer นะครับ อันนี้จะตัวของข้างนอกของบล็อกนะครับ ที่เราทำก่อนหน้านั้นก็คือ layer ศูนย์ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็น text เหมือนกันนะครับ คลิกไฮไลท์ที่รูปทางด้านขวามือของ Block Attribute นะครับ แล้วไป Layer Text ครับ พิมพ์ T ตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราเลือกช่อง by Layer ครับ ตัวของบล็อกก็จะเปลี่ยนตามแล้วนะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวที่ชักโครกนะครับ คลิกตัวนี้แล้วพิมพ์ co space bar คลิกซ้ายจุดใกล้ๆแล้วมาวางนะครับเราวางก่อนก็ได้นะครับ วางตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้เป็นหมายเลขหนึ่งครับ พิมพ์หนึ่งกดโอเค ตัวกระดาษชำระเป็นหมายเลขสี่ครับ พิมพ์สี่กดโอเคครับอ่ามาดูรูปตัวอย่างนะครับ ตัวต่อไปก็คือกระจกห้องน้ำตัวต่อไปก็คือเป็นชนิดของม่านฉากกั้นนะครับ เราก็เลือกตัวใดตัวหนึ่ง ให้เกิดจุดไฮไลท์ครับ พิมพ์คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar คลิกซ้ายใกล้ๆนะครับ แล้วมาวางกระจกเงานะครับ แล้วมาวางที่ข้างๆของม่านนะครับ เราก็ไปดูรูปตัวอย่างนะครับ ตัวของกระจกเงาห้องน้ำนะครับ ก็คือหมายเลขแปดและตัวของม่าน ก็คือหมายเลขสิบเอ็ด ไปรูปทางด้านขวามือนะครับ ดับเบิลคลิกที่ Block Attribute ของเรานะครับ พิมพ์หมายเลขแปดแล้วกดโอเค ม่านนะครับก็เป็น สิบเอ็ด กดโอเคครับ เรามาดูตัวต่อไปที่เหลือนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ของ ตัวนี้ก็คือหน้าต่างบานกระทุ้งห้องน้ำหมายเลขสี่นะครับ ซึ่งเป็นรูปหกเหลี่ยม เราก็ copy รูปหกเหลี่ยมมานะครับ คลิกไฮไลท์ที่รูปตัวอย่างแล้วพิมพ์ ซี โอ copy นะครับ space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายจุดใกล้ๆ มาคลิกซ้ายด้านนี้นะครับ แล้วมาวาง จุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วกด Escape เพื่อปลดจากการเลือก จากนั้นนะครับเราจะทำการดูว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกอะไร ก็ระเบิด คลิกไฮไลท์พิมพ์ X space bar ก็จะเป็นบล็อก attribute เหมือนกันนะครับ